คิวแล้วครับรถแห่ชอช้างมิวสิก
ท้าย รายการในปีนี้
ก้านกล้วยชัยภูมิหน่วยที่ 1 นะครับ
เป็นรถประธาน
พี่น้อง
ตำนานสำหรับปีนี้นะครับ ทีมงานชอช้างมิวสิกนะครับเป็นคันสุดท้าย 15 นาทีเช่นกัน ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมให้กำลังใจในการงานเปิดตำนาน
พาพี่น้องครับมาพบและสัมผัสกับระบบเสียง
รถแห่เมืองชัยภูมิลูกพ่อแหลมในปีนี้
นะครับช้างออดิโอต้นตำรับนะครับจากรถแห่คันนี้ครับ
กิจกรรมสุดท้ายท้ายสุดของปีนี้นั่นก็คือ demo รถแห่และคันนี้เป็นคันสุดท้ายปิดท้ายรายการของปีนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมให้กำลังใจขอบคุณสปอนเซอร์
ออก
ทุกท่านด้วยนะครับสปอนเซอร์หลักครับนำโดย SLED CM Cable ครับเครือเจริญกรุ๊ปนะครับสองโลกสวยสตูดิโอเมรัยชัยภูมิห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์หอการค้าจังหวัดชัยภูมิครับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิเทศบาลเมืองชัยภูมิครับและก็สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิที่อนุเคราะห์ให้กับงาน demo ในปีนี้ขอบคุณ CM Cable Connector ขอบคุณ SLED ครับ CM Audio SPE M Audio
ไปชมกันครับพี่น้องครับ
เลือกจุดจอดได้อย่างเต็มที่นี่คือรถแห่ชอช้างมิวสิกจังหวัดชัยภูมิเวลาเท่ากันครับ15 นาทีครับเราเดินทางมาถึงคันนี้
ทั้งหมด
พี่บองสวัสดีครับโอ้พี่บองนำอินดี้
เอาละครับ
เจอแต่คลิปเพิ่งมาเจอตัวจริง
จัดจุดจอดแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับพี่น้องครับ
ของ งานนี้นะครับ
แป๊บนึงไม่ได้โยกได้อวยเข้าที่เข้า
มานานแล้วบอกครับ
แล้วก็
ทางให้เป็นที่เรียบร้อย
มาสักพักแล้วครับ
อ๋อเห็นลงคลิป
ขอบคุณผู้หลัก
นะครับ
แอบดูรถแห่อยู่
ผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะพ่อเมืองของเรา
<laughs>
ไม่เจได้มาไหม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
สุดยอดครับ พี่ใหญ่
ท่านนายอำเภอ
เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องเครื่องเสียง
นะครับ แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจชัยภูมินะครับที่
นะครับสื่อใหญ่ครับฝากพี่น้องเบิ้งนะครับบองดำอินดี้
อันนี้ไลฟ์สดด้วยมาถ่ายคลิปนี่
ให้
ถ่ายคลิปครับ
ทางชมรมเครื่องเสียงรถแห่จังหวัดชัยภูมิในปี
สุดยอดเลยครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ครับ
นี้
ด้วย
นานมาก
นะครับได้
เปิด
เปิด
จัดขึ้น
ฤดูกาลวันไหน
ฤดูกาลวันที่20ฝากพี่
นะครับ
เดือน
ผม
บองด้วย
นี้บอก
จะ
เดือนนี้จะถึงนี้อีกไม่กี่วันนี่
นะครับ ให้เวลาเท่ากัน
นี่ไม่กี่วันนี่นะ
ครับ
ก็คือ 15 นาทีเป็นงาน
สาวน้อยลำเพลินหรือว่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ที่จบงานในปี
เพชรบ้านแพงเลย
ลำเพลินโชว์เป็น11 ตุลา
นี้ พี่น้องครับเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยตอนนี้
อ๋อลำเพลินโชว์เปิดหลัง
เปิดหลัง
นะครับสุดท้าย
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดก่อน
โน้ระวังท้ายรถระวัง
ใช่ครับ
มีอะไรใหม่ๆไหม
เด็กๆ เบาๆใจเย็นๆนะครับ
เดี๋ยวต้องไปลุ้นกัน
ไอ้ยะ
ต้องไปลุ้นกันวัน
เรา
โอเค
ที่20
วันที่ 20นะ
เวลา
ครับ
ทำกล้วยเนี่ยที่เดินทางมาในวันนี้ FC แฟนคลับรวมถึงแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาร่วม demo ที่มาร่วมจำหน่ายสินค้ามาสร้างความยิ่งใหญ่ยังอยู่ตอนนี้ MP ก็ยังจัดจำหน่ายกันอยู่ MP Power
อยู่ที่หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์
โดยเสี่ยจอมนำทีมงานบ้านไผ่นะครับไปให้กำลังใจทุกบูธทุกแบรนด์รถแห่ทุกคันพี่น้องของชาวจังหวัดชัยภูมิ
นะครับ จังหวัดชัยภูมิ พี่น้องเห็นอย่างแวบๆบอกครับคุณ ป้าย ขายอ้อครับคุณบอกไงเลยครับอยู่หน้าป้าย
ใกล้แล้วนะครับช่วงออกพรรษานะครับก็คงจะได้มอบความสุขกับพี่น้องทุกๆหมู่บ้าน
โรบินสันครับ ยังไม่เอาออกนะครับทุกวันนี้ยังฉายอยู่นะครับ 39 บาททุกโรงภาพยนตร์ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะเปิดเพลงเพราะๆให้ฟังไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับแต่ชอช้างมิวสิกจะอยู่กับพวกเรา15 นาทีนะครับท่านยังสามารถสั่งเครื่องดื่มได้
พร้อมหรือยัง
กับผลิตภัณฑ์ของลีโอขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พร้อมหรือยังจานเบียร์
ขออนุญาตขอบคุณใจเย็นๆขอบ ตอนนี้ขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สปอนเซอร์หลักของพวกเรา Ice LED ครับ CM Cable นะครับ Connector นะครับ บริษัทเจริญกรุ๊ปครับสองโลกสวยสตูดิโอเมรัยชัยภูมิโรบินสันไลฟ์สไตล์ครับหอการค้าจังหวัดชัยภูมิ การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิเทศบาลเมืองชัยภูมิ สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิและหน่วยราชการทุกภาคส่วนนะครับ ขอบคุณ KCS นะครับ เอกซาวครับ FA First Ampo บริษัทซาวเทคอะคูสติกนะครับ รถแห่ร็อกเกิดเสีย ร็อกเทนครับ WSS
พิธีกรโดยครับ อาจารย์เบียร์นะครับ
SLS นะครับ SP Professional นัทวิทย์ Sound and Light นะครับ MP Power Sound ครับ
เบียร์เศร้า ชัยภูมิ นะครับ ระบบเสียง หมอลำใจเกินร้อยนะครับพอเบียร์นะครับเป็น
ADV ครับ M Audio Quality Loud Speaker บริษัท
พิธีกรนะครับ
TNS ครับ ซ่อมสร้างเสียงนะครับ รถแห่แหกหมานมิวสิกออนทัวร์1บำเหน็จซาวช้างออดิโอซิสเต็มครับ CM Engineering CSM ครับ Sound Engineering นะครับ SDD ข่าวดอกๆครับ APS อภิมหาศาล Not Sound System
นี่ มี APS อภิมา
Pam Audio Sound System CN Audio Ice LED บริษัท
สารซาวด้วยนะครับ
โอ้เดี๋ยวนะครับเด้อ พร ศักดิ์โลหะการนะครับเบียร์ซาวหมอลำใจเกินร้อยโซกิตซาวซาวเวฟ บีออดิโอแฮงบาร์ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มลีโอ เครือเจริญกรุ๊ปครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนในการจัดงานในปีนี้
ครับ
ครับ โอ้ครับพี่น้องจากน้อยว่าเอาขอกล่าวขอบคุณพี่น้องจากน้อยนะท่านประธานนะ ไม่เนาะ
ระวังเราเป็นลมเด้อ
ไม่มีคำกล่าวใดๆพี่น้องชาวชัยภูมิขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในปีนี้ครับชอช้างมิวสิกชัยภูมิครับ คนสัญญาจุดชี15 นาทีเช่นกันต่อจากนี้ไปสู่ที่งานชอช้างมิวสิกชัยภูมิ
สร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว สำนักงานวงดนตรีชอช้างมิวสิกชัยภูมิบ้านคลองกอกตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรติดต่อประสานงาน 0895822025 ร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพลงกับทีมงานอาจารย์นักดนตรี ล็อกเก้าขาวโปรเฟชชั่น และต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่าน พบและสัมผัสความเป็นกันเองกับพวกเราทีมงานรถแห่ชอช้างมิวสิกชัยภูมิในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตได้แล้วณโอกาสนี้ เชิญ มาตาเรามาเดียวกันเถอะรักกันทีฮะโอ้โหที่บ้านเราก็ดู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 โอเคมาตาเรามาเดียวกันเถอะรักกันทีฮะโอ้โหที่บ้านเราก็ดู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 โอเค อาจือคุณช่วยกันแล้วใครจะไม่มองบอกข้าวพันนั้นแล้วกูจะไม่ท้อหัวใจคงที่ที่บ้านคุณจองมันก็ได้ต้องมาเป็นคู่ตา ปากแดงคิ้วคมมาเธอเป็นทุกชาติบอกเจ้าทันทีอาเธอรู้บ้าบ้าจากข้างสกินหัวถึงที่ยอมรักขึ้นไปได้ไหมให้มารับได้ ยิ่งเย้ายิ่งร้อนเย้ายิ่งเย้ายิ่งน้ำมันยิ่งร้อนมาเช้าแล้วก็จะหัวใจกับฉัน น้องเย้าให้พี่รักที่ก็จะย้ำให้ดอกรักพี่กัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อนเย้ายิ่งเย้ายิ่งน้ำมันยิ่งร้อนมาเช้าแล้วก็จะได้เลยทุกวันเจ้าดวงใจต้องเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอรักเอรักเอ พี่เบาคงหน่อยจะรอยจะได้ไปดูโป้บานบานทุกวันไม่มีเชยแต่กิ๊กก็เอาได้ที่บ้านน้องเอ้ยที่บอกสักคนจำแล้วก็จะหัวใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักที่ก็จะย้ำให้น้องรักพี่กัน เย้ายิ่งร้อยเย้ายิ่งเย้ายิ่งนานมันยิ่งร้อนมาแจมแล้วก็ได้เลยทุกวันเจ้าดวงใจต้องเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอรักเอรักเอ ยิ่งย่อยิ่งร้อยย่อยิ่งย่อยิ่งนานมันยิ่งร้อนมาแจมแล้วก็จะหัวใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักที่ก็จะย้ำให้น้องรักพี่กัน เย้ายิ่งร้อยย่อยิ่งย่อยิ่งนานมันยิ่งร้อนมาแจมแล้วก็ได้เลยทุกวันเจ้าดวงใจต้องเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอรักเอรักเอ มาตาเรามาโยกันเถอะรักกันทีฮักกูที่มาเราเข้าสู่กูดูดูกูมาตาเรามาโยกันเถอะรักกันทีฮักกูที่มาเราเข้าสู่กูดูดูกู ไปกันต่อเลยแล้วกันนะฮะกับน้องแบมแบมครับ
เตรียมพร้อมให้ดีวันนี้ เธอจะไปอยู่เมืองไม่รู้ว่าเธอว่าใจวังเองตอนที่เธอจะไปที่มันไม่มีไม่ตีว่าเธอลืมคนรักเองว่าเธอจะลืมไอ้เองต้องแค่แต่เพียงที่สองไปอยู่คงสบายฉันจะไปไม่คุณพ่อไปอยู่คงในดีมีลูกเศรษฐีเข้ามาพนอพวกเรากับมันหน้าเราที่มันที่ก็น่าจะพอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเท มาแล้วมาแล้ว บทเรียนมึงสาวซ้ำมาทันเธอกันทีเธอได้เธอตายของเองมันตัวคนกันเองไม่เป็นเธอแต่ฮักขอฮักขอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเทมาขอในเธอกับตายลงมาหน้าจะได้ฟังเพลงเธอมาตายวันนี้ดนตรีและมีเสียงเพลงเมื่อตายจะไปว่าเองเธอตายต้องช่วยกันเองจะเพลงเธอแต่ฮักขอฮักขอฮักขอไอเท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  เอาดีๆนะพี่ ถ้าเป็นยังไงใครบ้าง เธอจะไปอยู่เมืองไม่รู้บ้านทุ่งหัวใจบางทีตอนที่เธอจะไปที่มันไม่มีใครไปตีว่าเธอลืมคนนั้นเองว่าเธอจะลืมไอ้เทงมาแทงแต่เพียงที่สองไปอยู่คงสบายฉันจะไปให้คุณพ่อไปอยู่คงในดีมีลูกเศรษฐีเข้ามาทนอพวกเรากับมันหน้าเราที่มันที่ก็ได้พอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเทฮักขอฮักขอไอเท
สาวไม่ห่างแก่ชัยภูมิขอเสียงนะครับ มีบอมีบอขยับมาพี่เด้อ สาวไม่ห่างแก่หน้าตายังดีแต่ถูกสามีปล่อยปลาลาไหลพอเจ้าหนีป้าเขาไปมีแฟนใหม่จึงมาน้องไม่ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาฉันเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแม่ให้ด้วยความรักที่ซื่อตรง จะมาเป็นผัวด้วยความรักดีไอ้สิเป็นสามีสิฮักเมียฮักลูกสิสร้างฐานะเพิ่มพูนผลสุขจะยากจะตกไอจะโซเออเมีย สาวแม่ฮักแก่ยังสึกยังใสอายุเจ้าลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงๆหน้าตาเต็มเรื่องกันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกัน แม่ฮักลูกสาวยังบ่ เจ้าแม่ฮักแก่แม่ฮักลูกสาวยังจบยังงามอนาใจดีดีไอ้คนสุดท้ายไม้เป็นผู้ชีวิตชั่วชีวิตนี้บอกแต่สาวแม่ฮักแก่ แม่ฮักหารถแห่ขอเสียงได้แล้ว สะออนเด้อน้องผู้สาวชัยภูมิเนาะ สาวแม่ฮักแก่หน้าตายังดีจะถูกสามีอ่อยปาลาลายพอเจ้านี้ป้าเขาไปมีแฟนใหม่จึงพาน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ฮักแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นตัวแม่ให้
ไปมันขาตามันแสบตาพ้น
ด้วยความรักที่ซื่อ
ไปมันขาตามันแสบตาพ้น รถแตกลงอีก โอ้ยแต่ว่าดังเลยพ่อแม่เติบเติบเติบ
ไอ้สิเป็นสามีสิฮักเมียฮัก สิสร้างฐานะเพิ่มพูนผลสุขจะยากจะตกไอจะโซ เออเมียสะออนมือกองเนาะ สุดยอด สาวแม่ฮักแก่มาสุดยังใส อายุเจ้าลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงๆหน้าตาเด็กหนึ่งพันแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจกัน ลูกสามลูกสี่ว่าจะไปเอวมา สาวแม่ฮักแก่แม่ฮักลูกสาวยังจบยังงามอารามใจดีไอ้คนสุดท้ายไว้เป็นผู้ชีวิตชั่วชีวิตนี้บอกเด็กสาว แม่ฮักหน้ารถแห่
ถ้าเล่นอะไรก็เล่นลงเลย
เมาแล้วเรียนเป็นตัวเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ส่งมาก็สุขต่อแล้วกันครับกับน้องสาวกับน้องอ้อนันทพรนะครับ
เอาโห ยโอ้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 ย เอาขอเสียงคนโสดชัยภูมิหน่อย
ยับมายับมาเด้อยับมาเด้อยับมาเด้อ มาร่วมกันสายเอวกับผลงานเพลงนี้นะ
ใครดีเตรียมตัวไว้ให้ดีนะจ๊ะวันนี้
อยากดูเอวนักร้องจังเลย
รอเลยสินักร้องชายนะจ๊ะ
เอวพอต้องมีนะ
น้องสาวผู้หลักผู้คำนางคำนางท่านพ่อต้องแล้วเสียงคนสารได้ละกับจังหวะผู้มี เดียวคำนางจังหวะน้อยน้อยหอมจะมีวันละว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 ีผมจะหลับฟังพี่น้องคนต่างผู้ชมกันเขานี่ละจ้าผู้น่าละจ้าผู้น่าแอวที่จะรับพี่กับเราจะมีกำลัง คำนางผู้เขียนเหนือแต่เป็นลำนิสัยไม่ค่อยนิสัยไม่สามารถข้างอาจารย์ไปลำเลียงมันเพื่อนั้นแต่ลำเลียงละเวียงเสียงขนองผมว่าต้องไปโผล่รอยเอาเดี๋ยวไอ้นี่ก็ไอ้นั่นพอดีพอดีก็ที่เขามาเองก็เป็นอะไรคือสองพวงพี่น้องโอ้ยพี่น้องก็บอกกันก็ต้องกันใจกับพี่ว่าพี่ผมมาโชว์จะลำเรือโอ้ยเจ้าลำพอ เหนือแต่เป็นลำนิสัยไม่ค่อยนิสัยไม่สามารถข้างอาจารย์ไปลำเลียง เพื่อนั้นแต่ลำเลียงละเวียงเสียงขนองผมว่าต้องไปโผล่รอยเอาเดี๋ยวไอ้นี่ก็ไอ้นั่นพอดีพอดีก็ที่เขามาเองก็เป็นอะไรคือสองพวงพี่น้องโอ้ยพี่น้องก็บอกว่าต้องก็ต้องใจกับพี่ก็พี่ผมละครจะลำเรือ แม่เอ้ยเจ้าลำพอ ใส่เอวหวานพี่สาวจ๋า ใส่เอวหวานนะเจ้าพ่อแม่ น้องสาวผู้ละผู้คำนางครับคำนางท่านพ่อต้องแล้วเสียคนสารแต่ละจังหวะผู้มีความสิเป็นเกียรติเดียวคำนางจังหวะน้อยอยู่ห้องไปตะวีวันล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 ะวีวันจะละบวกไปดองผู้กับผู้จำมือเอานี่ละนะผู้น่าละจะผู้นางแอวพี่เด็กจะรับไปจะบนเป็นกำลังสูงหลายเรื่องคำนางละผู้จริงเหนือแต่เป็นลำในสายไม่ค่อยในสายที่สามารถข้างอาจารย์ไปรับเรื่องแข่งขันเพื่อนั้นแต่ลำเลียงละเวียงเสียงขนองกับผู้ว่าต้องไปกับพ่อรอยเอาแถมไอ้นี่ค่ะนี่ก็นี่พอนี่พอนี่ค่ะนี่คำกระเดก็แบ่งก็แบ่งมือสองพวงพี่น้องโอ้ยพี่น้องก็บอกก็ต้องก็ต้องใจกับแผ่นว่าพี่ทองผมละคร จะลำเลือเอ้ยจะลำนอง ทำอย่างว่าผู้ชิงเหนือไปเหนือแต่ไม่เรามีเสียงคนอีสานสำลักห้ากระจากไปลำเลืองไทยเรื่องนั้นได้ลำเลืองเราเรียกเสียงน้องก็บอกว่าพี่น้องบ่ลอยเอาแนวไอ้ได้คำนี้ได้หัวได้หัวได้คำนี้ได้ก็เป็นข้าแม่ของสองคนพี่น้องพี่น้องก็บอกเป็นก็บอกใจก็ให้บ่มีเขาบอกว่าบ่ไหวจะลำเลือง แม่เอ๋ยจะลำนอง ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผู้สาวจ๋า โอ้โหเดี๋ยวดักรองสาวพ่อแด้
ขอบคุณครับขอบคุณความรักมิวสิกชัยภูมิ เปิดตำนานรถแห่ลูกพ่อแม่เมืองชัยภูมิครับขอเสียงปรบมือให้กับการจัดงานในปีนี้ครับเสร็จสิ้นลงไปสำหรับการจัดกิจกรรมงานเปิดตำนานรถแห่เมืองชัยภูมิลูกพ่อแหล่
คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่ครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มครับ เปิดฤดู กาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ปี 2568 ครับขอบคุณทุกผลิตภัณฑ์ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดของพวกเรา
วันที่ 20 นะครับ เรียนเชิญพี่เรียนเชิญน้องครับไปบ่ได้ครับเข้ากลุ่มครับเหมา 2 วัน 234 บาทบัญชีเดิมเหมือนใครเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่
ที่ได้จัดงานในวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มโอยังจัดจำหน่ายได้เหมือนเดิม
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนทุกคนคร
พี่น้องที่เดินทางมาร่วัมงานในวัน
บ